ต้าร์บาร์เบอร์
อย่าลืมกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ พี่น้องบาร์เบอร์และชาว YouTube ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นการ วิธีตัดผมทรงเปิดข้าง เปิดข้างรากไทรนะครับผม ขั้นแรกนะครับผมจะฉีดน้ำนะครับ เพื่อให้ผมจับตัวกันนะครับ และก็ แบ่งผมได้อย่างง่ายง่ายขึ้นนะครับผม การแบ่งผมนะครับ ให้เราแบ่งให้เกิดแนวเส้นของการแบ่งอย่างชัดเจนเห็นไหมครับ แนวเส้นจะที่ผมใช้เป็นตัวกำหนดก็คือ ตรงประมาณตรงสามเหลี่ยมนะครับ ตรงมุม นะครับผม ตรงมุมนะครับ ให้เราใช้สันหวีนะครับผมแบ่งผมออกมาให้เกิด ร่องอย่างชัดเจนนะครับผม แบ่งผมให้ ตรงนะครับ ตรงมุมเห็นไหมครับ มุมทั้งสองข้างเลยนะครับ มุมหน้าผากนะครับผม ถ้าผมยาวนะให้เราแบ่งผมทั้งด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ด้านหน้าด้วยนะครับ เพื่อ ไม่ให้ อ่าเพื่อ เก็บไว้นะครับ เวลาตัดผมนะครับจะได้ไม่เกะกะนะครับ ต่อมาผมจะใช้เบอร์สามนะครับขึ้นทรงนะครับผม number three นะครับ ก็ ใช้เบอร์สามขึ้นทรง เพราะว่าลูกค้าต้องการเป็นเบอร์สามนะครับผม สภาพผมลูกค้าก็จะเป็นคนผมชี้นะครับ ก็เปิดข้างจะขึ้นสูงไปเลยนะครับผมโดย ไว้ผมส่วนด้านหลังนะครับ ไว้ผมด้านหลังเป็นรากไทรนะครับ ผมที่ยาวและชี้นะครับมากๆเนี่ย ผมจะพยายามขึ้นเบอร์ใหญ่ก่อนเลยนะครับผมไม่ไม่เอาไม่ขึ้นเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองนะครับ ไม่ขึ้นเบอร์หนึ่งหรือเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับจะขึ้นเบอร์ที่ ประมาณสักเบอร์สองหรือเบอร์สามก่อนนะครับ เพื่อ เวลาที่ผิดพลาดเนี่ยมันจะแก้ง่ายครับผม ตอนนี้ก็เปิดข้างทั้งสองข้างเลยนะครับ ต่อมานะครับผมจะกัน ด้วยแบตเตอรี่ตัวเล็กนะครับเป็นการขอบนะครับผม การกันขอบก็การให้เกิดรูปทรงที่สวยงามนะครับ ให้เกิดรูปทรงโค้งนะครับ การให้เกิดเส้น เดียวกันนะครับเพื่อนๆอย่าให้มีรอยต่อ ของการกันนะครับผม เราจะกันแค่ด้านข้างนะครับ เราก็จะเก็บขอบ ไปด้วยเลยนะครับ ส่วนด้านข้างนี่ก็จะกัน เหมือนกันนะครับ
Started to fall, and where were you? How could I know you were falling too? Grabbing the wind, cutting my skin, but it's hard because I, I'm falling. Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling.
ต่อมานะครับผมก็จะใช้หวีใหญ่นะครับเก็บ รายละเอียดนะครับเก็บความยาวของ ผมรากไทรด้านหลังนะครับผม ก็จะไล่ระดับนะครับตัดจากล่างแล้วก็ไล่ความยาวขึ้นไปด้านบนนะครับผม ถ้าความยาวด้านบนยาวไปนะครับ ให้เราสอดหวีแล้วก็ปาดนะครับ สอดหวีในลักษณะของการยกลอยนะครับผม แล้วก็ปาดในส่วนของ อ่า เส้นผมนะครับที่เราต้องการจะ ตอนนี้ก็ซอย สั้นเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ต่อมานะครับผมก็จะสับบางนะครับ ปลายผมนะครับ ผมที่ยาวมากเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องสับโคนนะครับผมสับแค่ปลายผมนะครับก็พอ การสับนะครับเราจะสับสลับฟันปลาหรือว่าสับแบบตรง แบบนี้ก็ได้นะครับผม มีค่าเท่ากันนะครับ ขึ้นอยู่ที่ความถนัดของแต่ละท่านนะครับ ว่าจะ ถนัดในการซอยบางแบบไหนนะ ต่อมาก็ซอย ข้างๆนะเพื่อไล่ ให้เชื่อมกับผมด้านหน้านะครับผม ไล่ซอยนะครับ หนึ่ง สอง นะครับ แล้วก็เปลี่ยนที่นะครับผม หนึ่ง สอง แล้วก็เปลี่ยนที่นะครับ อย่าย้ำอยู่กับที่นะครับ จะทำให้ผมเนี่ยมันบางมากจนเกินไปนะครับผม มันก็จะดูไม่สวยนะครับ ต่อมานะครับ เป็นการกัน มีดโกนนะครับผม ใช้นิ้วนะครับ ดึงหนังของลูกค้าให้ตึงๆนะครับ แล้วก็ ลากนะครับ ใช้นิ้วดึงหนังแล้วก็ลากนะครับผม ตอนนี้นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับ ทรงเปิดข้างรากไทรนะครับผมก็ หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันด้วยนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ